สบายดีเออ
สวัสดี
เออ <laughs> นี่แหละวิถีชีวิตไอ้เบื้องแนวกระทุนเจ้านะ นี่เห็นบ่กระทุนนี่เขาห้องหยังนี่ภาษาบ้านเจ้า ตอนนี้เป็นหยัง
กระทุน
กระทุนคือกันเอออันหยังเงินนี่นะ
หมาก
หมาก เออ
กระบา
หมากหยังก็
หมากกระบา
หมากกระบาเออ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพาเลาะ อี พี นี้บ่าวโนดกำลังจะเดินทางไปที่เมืองบัวละพา กับทีมงานผอ.สีหอมและบ่าวตุ๊กวิถีลาว เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งวิถีชนบท ตะเข็บชายแดนลาวเวียดนาม อยู่ที่เมืองบัวละพาแขวงคำม่วนนั่นเอง เมืองบัวละพาแขวงคำม่วนเป็นเมืองที่น่าสนใจ เพราะมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม และมีหลายๆชนเผ่าบ่ว่าจะเป็นชนเผ่าบรูชนเผ่าตรีและชนเผ่าผู้ไทย ที่ได้อาศัยตามตะเข็บชายแดนลาวเวียดนามและตะเข็บชายแดนสะหวันนะเขตคำม่วน เชิญทุกคนและ เอฟ ซี เข้าไปติดตามและรับชมได้เลย
สบายดีพ่อ เส้นทางเส้นนี้ไปวีระบ่
แม่นแหละแม่นแหละไปทาง
ยังยังไกลบ่
โอ้ไกลเติบด้วยคล่องแต่ที่ออกมานี่คล่องนี่แหละ
อีกครึ่งหนึ่ง
คล่องนึงเนี่ย้คล่องเฮานี่แหละ
โอ โดยโดย
ไปพุ่นกับ คือกันไปนี่ก็คือกัน
โอ้ อันนี้อันเขาห้องว่าบ้านหยัง
ชมชนก
บ้านสมสนุก
แม่นละ
โอ้โห ยังไกลเติบพี่น้องเลย อ่ะขอบใจหลายพ่อเอ้ย
จ้าจ้า
โดย <laughs> บ้านที่บ่าวโนดอยู่นี่ก็จะเป็นบ้านหนึ่งพี่น้องจะ เป็นบ้าน ที่มีเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งพี่น้องเพราะว่าคนแขกนี่จะเป็นคนชนเผ่าบรูเนาะ ที่ว่าย้ายมาอยู่ จากเมืองวิละมาตั้งหลักฐานถิ่นฐานอยู่ อ่าเมืองบัวละพาพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านนี่ก็มีชื่อว่าบ้านล้ายพี่น้องบ้านล้ายเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่าวโนดจะพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะๆเบิ่งบ้านมันซะก่อนเนาะอยู่เขตนี้นี่จะขึ้นกับ แขวงคำม่วนคำม่วนแขวงคำม่วนนี่ แขวงคำม่วนเมืองบัวละพาเนาะ <laughs> แขวงคำม่วนเมืองบัวละพาเนาะแม่เนาะ เออนี่เฮือนซานมันก็ เอออยู่ทางเขตนี่นี่ส่วนหลายนี่ จะอยู่ตะเข็บ ชายแดนลาวเวียดพี่น้องเนาะ อยู่ตะเข็บชายแดนลาวเวียดแต่ว่า เราจะพบเห็น คุมโบม เนาะ อยู่กลางบ้านมันจะมีคุมโบมเลยเนาะ จะเป็นคุมโบมแบบนี้แหละพี่น้องเนาะส่วนหลาย เราจะเห็นแบบซี่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต่างหยังพี่น้อง จากกันเขตเมืองวิละหรือว่าเขตเมืองเซโปนเนาะ จะคล้ายๆกัน โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สิเป็นแบบนี้แหละเด็กน้อยเขตนี่ เนาะ ส่วนหลายนี่เขาจะอยู่ตามบ้านพี่น้องเนาะการละลิ่นของเขานี่ จะเป็นคือบ้านบ่าวโนดตะกี้พี่น้อง ตะกี้นี่ช่วงสิบปีก่อนหรือว่าซาวปีก่อนนี่การหลิ่นของเด็กน้อยอยู่ทางเขตในเมืองจะเป็นแบบนี้หมดพี่น้องเนาะ แต่ว่าแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่บ่มีแล้วนะเนาะ สบายดี <laughs> เอาลิ้นได้ไหมไอ้สิถ่ายนี่ พากันลิ้นยัง <laughs> ฮะ เออใช้ไอ้เบิ่งดูฮะ เออลิ้นโลด ลิ้นโลด <laughs> บ่กล้าลิ้นมันอายกล้องเนาะฮะ
เขาจ้าง
เขาย่านโอ้ย่านอายเห็นยังอายมาถ่ายคลิปซื่อๆใช้หมากอันไหนไอ้เบิ่งเนี่ยหมากตัวชื่อเจ้าลิ้นนะใช่ เออ อันนี้เขาห้องหมากยัง หมากนี่พี่น้อง อันยังเงินนี่นะ
มาก
หมาก เออ
กบา
หมากยังก็
มากบา
หมากกะบาเออลิ้นได้เลย
หนึ่ง
ยิงลิ้นลิ้นดูฮะ อยู่เขตนี่นี่ บ่บ่มีหมักบี้เนาะบ่มีหมักบี้น้อยๆเนาะลิ้นอันนี้เอามันบ่ เออ <laughs> เขาเขายังเขาย่านบ่เขาย่านเขาย่านอ้ายบ่ <laughs> บ่ย่านดอกอ้ายบ่ได้มาเฮ็ดหยัง อ้ายมาถ่ายเบิ่งชื่อเจ้าลิ้นอยู่ ลิ้นได้ไหม <laughs> เขาอายพี่น้องเขาอายกล้องเนาะนิดหน่อยอยู่เขตนี้นี่อยากอายกล้องโอ้งานซานอยู่เขตนี้นี่ พูดแหละขึ้นตามหัวภูไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเส้นทางเส้นนี้นี่เป็นเส้นทางโฮจิมินห์เด้ ส่วนหลายถ้าว่าเฮามานี่เขาจะเห็นดอกคุมโบมเนาะเต็มเลยแถวนี้ บรรยากาศ นี่แหละบรรยากาศคือบรรยากาศเด็กหน่อยอยู่ในเขตชนบทพี่น้องเนาะการละลินของเขากับชิดินแบบสิ ตอนเช้าๆนี่หนาวเลยเนาะ หนาวบ่ <laughs> นี่เห็นบ่ไอ้เบิ่งแนวกระทุนเจ้านะ นี่เห็นบ่กระทุนนี่เขาห้องหยังนี่ภาษาบ้านเจ้า ตอนนี้เป็นหยัง
กระทุน
กระทุนคือกันเออ เห็ดเองได้นี่นะเห็นบ่ ตัวนี้ไปซื้ออยู่ไส
แบก
เออทั้งแบงเออวางห่านห่านเวียดพี่น้องห่านเวียดที่เขามาเนาะจะมีขาย แต่โตเป็นการนี่เขาจะอันนั้นเอง เขาจะเห็ดเองเอา ขอบใจ <laughs> โอ้นี่เห็นบ่ หนาวเลยนี่นี่พากันหนังอยู่นี่ อากาศหนาวพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่วังนี่ก็ยังบ่หนาวเท่าอยู่ทางเหนือพี่น้องทางเหนือที่ว่าติดกับตะเข็บชายแดนลาวเวียดทางนั้นจะหนาวกว่าเนาะ อยู่นี่ก็ อากาศจะประมาณสิบเก้าองศาพี่น้องประมาณสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าองศาอากาศอยู่นี่เนาะ อยู่ทางเขตนี้เนาะเด็กหน่อยเขาเจ้านี่จะจีในมะขามกินได้นี่อืม เออจีในมะขาม มันบ่ ในมะขามบ่ทางนี้บ่ไปโรงเรียนบ่ พักโรงเรียน
ยังไม่มา
เอออาจารย์บ่ได้มา เออมื้อนี้อาจารย์มันคาเวียกพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้ไปโรงโรงเรียนเนาะมื้อนี้พักเนาะมื้อนี้จะเป็นมื้อวันวันศุกร์บ่แม่นบ่ล่ะ มื้อนี้วันศุกร์เนาะเออ นี่แหละบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ แปด เก้าโมงพี่น้องเดี๋ยวนี้อากาศยังหนาวได้ แปด เก้าโมงอยู่เขตนี้เนาะ สบายดี
สวัสดี
เออนี่สบายดีเออ
สวัสดี
เออ <laughs> นี่แหละวิถีชีวิต อ่าอยู่ทางเขตนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ในมะขามใช่ในมะขามเจ้าแต่เจ้าเจ้าฉี่ใช่นี้ เออ ใช้ในมะขามไอ้เบิ่งเนี่ย เออจีในมะขามกินได้นี่เห็นบ่ในมะขามพี่น้องเนาะ นี่แหละ บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่เขตบ้านลายบ้านลายเนาะ อยู่ในบ้านลาย
มันลาย
บ้านลายเออ นี่ก็คืองานซานเพิ่นพี่น้อง อยู่ สบายดี เอองานซานพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้อยู่กันหลายคนใช่ไหมเอ้ยอยู่นี่ หลายคนเนาะอยู่นำกันเนาะ อืม หลายคนขนาดพี่น้องเฮือนเพิ่นก็ เอาฝากระแตะเด้ฝากระแตะพี่น้องเอาฝากระแตะมาอืม ฝากระแตะมาเฮ็ดนี่แอมไว้พี่น้องมันก็คือบ่อนนอนลูกๆเพิ่น เออ วางนี่เต็มไปหมดเลยพี่น้องเนาะ สบายดี ปันชวนบ่ สบายดี
Bạn suốt là là
บันชวนบ่
ừ.
เออสบายดีคือบันชวน
สบายดี
เออนี่ <laughs> เฮือนซานพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานอยู่เขตนี่นี่จะประมาณนี้พี่น้องเนาะ จะคล้ายๆกันกับอันทางเมืองวิละหรือว่าเมืองเซโปนนั่นเองพี่น้องเฮือนซานเพิ่นเนาะส่วนหลายนี่ เฮือนเพิ่นนี่ อ่าแอมด้วยฝากระแตะพี่น้อง แอมด้วยฝากระแตะ บางหลังคาเฮือนนี่ บางหลังคาเฮือนนี่ก็ มุงสังกะสี อีกบางหลังคาเฮือนก็ยังบ่ทัน เอาสังกะสีมามุงพี่น้องก็ใส่ไม้ไปก่อนเนาะบางหลังคาเฮือนก็แต่ว่าแต่ว่าฝาเฮือนหรือว่าไม้ต่างๆที่ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ด ปลูกสร้างเป็นเฮือนนี่เพิ่นก็เอามาจากหัวไร่ไปนา ของอ่าบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะจากนาเพิ่นจากไร่เพิ่นพี่น้อง เนาะ เพราะว่าคันแม่นว่าเราจะไปซื้อเอาอ่า ปูนบ่หรือว่า ทรายดินทรายบ่หรือว่าหินสิมาจะเฮ็ดเป็นเฮือน อัน เป็นเฮือนวิลาเป็นเฮือนอัน เป็นเฮือนปูนพี่น้องมันก็อยากยุ่งยากทางเขตนี้นี่เพราะว่าเส้นทางเข้ามานี่อู้ไกลหลายจากตัวเมืองเนาะ ประมาณ เจ็ดแปดสิบ กิโลเมตรพี่น้องจึงจะมาฮอด วังนี้ เนาะฉะนั้นอยู่เขตนี้นี่จนส่วนหลายจะเป็นเฮือนไม้พี่น้อง ส่วนหลายจะเป็นเฮือนไม้เนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือนอีกหลังหนึ่งที่ว่าน่าสนใจเนาะเป็นหลังน้อยๆแต่ว่า อ่าอยากคล้ายๆกับแบบ เฮือนในจินตนาการของเด็กน้อยแต่สมัยก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนนี่การแต้มรูปหรือว่าวาดรูปเนาะในจินตนาการทุกอย่างนี่จะเป็นแบบซี่พี่น้องเป็นเฮือนอันหลังน้อยๆพี่น้อง อยู่นี่นะเป็นเฮือนหลังน้อยๆ ห้องนอนห้องเดียวเนาะ อืมเฮ็ดด้วยฝากระแตะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดด้วยฝากระแตะนี่ฝาเฮือนนี่เพิ่นจะเอาฝากระแตะเลยแหละมาแอมไว้พี่น้อง เนาะ นี่หลังคาเพิ่นนี่ เพิ่นจะเอาไม้พี่น้องเนาะก็คือไม้เหี้ยไม้ฟาง เอามาตีเป็นแป้ๆพี่น้องตีเป็นแป้ๆแล้วเอามาเฮ็ด เป็นหลังคาเนาะ ถ้าแม่นเปรียบเทียบทั้งบ้านเฮาก็ เป็นอันนั้นพี่น้อง เป็นอัน กระเบื้อง <laughs> กระเบื้องสำเร็จรูปเนาะแต่ว่ามาเทียบใส่บ้านเพิ่นก็ เป็นไม้ฟ้ากระแตะธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นเพิ่งพาธรรมชาติเอามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะ เออเห็นบ่ เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าไปปลูกอยู่สวนนี่เฮ็ดสไตล์แบบซี้ก็ดีไปหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนาะ สบายดี <laughs> เออ ห่านขายเครื่องวะนี่นะ เออห่านขายเครื่องเพิ่นพี่น้อง ห่านขายเครื่องในชุมชนเพิ่นได้ เออมีขนม มียาซาหัวเนาะเพิ่นก็ซื้อมาแต่เมืองเพิ่นเลยพี่น้องมาขายอยู่นี่อยู่เฮือนอยู่ซ่านเหมือนกันเนาะ เออเจ้าของห่านเพิ่นเด้ <laughs> ได้ขายดีอยู่บ่
ดีอยู่
เออได้ขายดีอยู่เนาะทางนี้เนาะ เป็นห่านน้อยๆพี่น้องเอ้ย เป็นห่านกระตูบน้อยๆเลยนี่เห็นบ่เพิ่นเอา ฟ้ากระแตะนี่แหละพี่น้องเอ้ยหรือว่าฟ้าไม้เหี้ยไม้หยังแหละแต่ว่าฟ้าไม้ทุกอย่างคือบ่าวโนดว่าแหละเพิ่นเฮ็ดเองหมดพี่น้องเนาะหลังคานี่จะเป็นหลังคาไม้เหี้ยไม้พางบ่เอ้ยนี่
มาพัง
ไม้พางเนาะเออเอาไม้พางมาพี่น้อง มาตัดเป็นบ้องเป็นบ้องแล้วก็ทุบ ทุบทุบทุบเนาะ เฮ็ดอันเป็นหลังคาห่านหลังคาเฮือนได้พี่น้องอยู่เขตนี้ อันนี้มันมันบ่หัวบ่เอ้ยหลังคานี่
มันหัวแค่ฝนตกจะมันหัวมัน ไม่ได้เงินชื่ออะชงสินั่นจะเอานั้น
อืมเอาสังกะสีใส่เอาเนาะ
ไม่ได้เงินจะเอาในมงจะก่อนอ่ะ
เออแก้ไขไปก่อนเลยเนาะ อืมอืมแมนแมนทุกคนเราต้องเริ่มมาจากศูนย์หมดพี่น้องเลยเนาะ ถ้าว่ามีเงินมีคำแล้วเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็ว่า อ่าซื้อสังกะสีมามุงอืมนี่ เนาะ อ้าวขอบมุกขอบใจหลายๆอ้าวเดี๋ยวบ่โนดจะพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะๆเบิ่งบ้านเพิ่นให้ทั่วๆพี่น้องเลยบ้านที่บ่โนดมานี่ก็เป็นบ้านบ้านล้าย ที่ว่าขึ้นกับเมืองบัวละพาแขวงคำม่วนนั่นเองเนาะ ข้างหน้านี่ก็เป็นเฮือนประชาชนพี่น้อง ที่ตั้งอยู่ในหัวภูผู้ใดเนาะที่ตั้งอยู่ในหัวภูพูน แต่ว่าวัฒนธรรมเขตนี้นี่ ต่างกับอัน ชนเผ่าบรูทางอันเมืองวิละหรือว่าเมืองเซโปนได้พี่น้อง อ่าต่างกันย้อนหยังย้อนว่าเพิ่นจะเอาเหล้า เอาไว้อยู่ใกล้ๆเฮือนเนาะเหล้านี่ อยู่ใกล้เฮือนพี่น้องจะบ่ไกลจากเฮือนปานใดได้เหล้านี่ เหล้าจะจะใกล้เฮือนประมาณนี้พี่น้องเนาะนี่จะเป็นเหล้าอันนี้จะเป็นเฮือน แต่ว่าอยู่ใน ชนเผ่าบูเขตอ่าวิละบุรี เฮือนกับเหล้าเนี่ยจะอยู่ห่างกันพี่น้อง โซนอันโซนเหล้าที่ว่าเพิ่นเมียนเขาเมียนหยังนี่เพิ่นจะเอาไว้ต่างหากอีกเนาะเหล้าแต่ละคนนี่จะไปไว้หวังเดียวกันเมิดพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าอยู่เขตนี้นี่ จะเอาไว้ไกลๆเฮือนเคอๆเฮือน สบายดี บัญชวน เออ เอาลูกบ่เอาหลาน
ล้าน
หลานบ่นี่
อืม
เออ เพิ่นเอาหลานพี่น้อง
อืม
พ่อแม่เขาไปใส่ซะ
ไปทางไฮ
ไปเฮ็ดให้เออ ชื่อหยังอันนี้นะ
เข้มเกลือ
ชื่อเข้มเกลือ
อ่ะ
อายุจักเดือนแหละ แต่บ่
สิบสอง
โอ้สิบสองเดือนสิเข้าปีหนึ่งแหละพี่น้อง
อืม
ว่ากับปีหนึ่งนั่นแหละเนาะ
อืม
อายุปีหนึ่ง <laughs> บัญชวน <laughs> เท่าเข้มเกลือ พ่อแม่ไปทางให้
อืม
เอออยู่ร่วมกันจักคนครอบครัว
ยังหกคน
หกคนเอออยู่เฮือนหลังนี้เลยบ่
อืม
โอ้เป็นครอบครัวใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ อยู่นำกันหกคนอยู่เฮือนหลังเดียวกันนี่แหละ
ลูกชาย ผู้หนึ่งไปเฮ็ดงานอยู่เวียงพุ่น
โอ้
พวกน้องอายป้อนนั่นแหละ
ผู้หนึ่ง เออเออเออ
ลูกหลาไปเล่นชาย
แล้วพ่อแม่ผู้นี้นั่นไปให้ไปทางให้
ก็ไปให้อืม
ไปทางให้ ทางให้เฮ็ดอันปลูกข้าวให้บ่ ปลูกข้าวไม้ข้าวให้เฮ็ดสวนมันนำบ่ปีนี้
บ่
เฮ็ดแต่ข้าวให้อะเนาะ
อืม
อืมข้าวให้พี่น้องแต่ละปีได้ข้าวให้ประมาณจักสอบ
ได้สี่ห้าสิบนี่นะ
สี่ห้าสิบสอบเนาะ
อืม
โอ้ไปเอาให้นี่ใกล้บ่จากเฮือนนี่จากบ้าน
ไกลโอ้ยลูกโอ้ย
เออเวลาเวลาเอาข้าวมาเฮ็ดจั่งใด
เอารถไถเก็บ
เออใครอยู่เนาะเอารถไถแกเอารถไถไปฮอดเนาะ
อ๋อ
เออบางบางบ้าน
แค่พี่น้องบ้านนี้
โอ้ กะใครพี่น้องทางบ้านเพิ่นนี่ก็ยังมีรถไถที่ว่าไปฮอด
อืม
ให้แต่บางบ้านนะที่ว่าเฮาไปนะเพิ่นได้แบกเอาแม่
อืม
แบกมาแต่ไกลๆพุ่นแหละ
อืม
ใช่มื้อหนึ่งแบกได้จักสองซอบเพิ่นว่า ข้าวสี่สิบสอบก็แบกอยู่นั่นแหละเพิ่นว่าจนแล้ว
อืมเขาแต่เนื้อคนนั้น
เออ
เอาแต่บ้านนำจลา
เออทางเหนือนะแม่นแม่นบ่เออได้แบกเอาเนาะ
แบะ อืม ก็บ้านแจ้งเป็นแบะเออ
อืม เพราะว่าให้บ่มีทางเข้าเนาะต้องได้ย่างตามลัดตีนภูไปแม่นบ่แม่น
เออ
อืม อ่ะขอบมกขอบใจหลายๆ
เออ
นี่แหละก็คือเฮือนซ่านเพิ่นพี่น้องเนาะอยู่นำกันหกคนบ่นะเนาะ
อืม
เฮือนหลังนี่ก็โอ้
แม่เนี่ยเป็นแม่ก็ไม้อยู่นำแม่ลูก
เออแม่ไม้
อืม
ผัวผัวเสียแล้ว
เที่ยสองสามปีนี่แหละ
เออแม่เพิ่นเป็นแม่ไม้ทางฝั่งฝั่งลาวอยู่ห้องแม่ไม้ถ้าว่าผัวเสียนะพี่น้องเนาะผัวเสียผัวตายปะแหละห้องแม่ไม้
อืม
เพิ่นนี่มาอยู่นำลูกเนาะอยู่นำลูก
เออ
เอาลูกเอาหลานนี่แหละ
บ้านนั้นบ้านพุทธบ้านจะแลด
โอ้แม่อยู่บ้านเจแลด
อืมเอาป่วยบ้านจะแลดเอาไปสองปีสามปีนี่นี่
โอ้
เอามาอยู่น้ำน้องชายลูกไปน้ำ
อ้อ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 
คนหนึ่งอยู่ที่พุ่นคนหนึ่งอ่ะ
อ้ออ้อ
เออนี่นั่นอยู่น้ำระบาว
อืม อืมอืม
คนหนึ่งเอาพวกเอาเนี่ยในบ้าน นโดงพุ่นบุรพา
โอ้มันใกล้ๆกันเนาะแถวนี้เนาะ อันเขตชายแดน อ่าแขวงสะหวันนะเขตกับแขวงคำม่วนเนาะ
โดย
ชายแดนกันพี่น้องเอ้ยใกล้ๆกันเพิ่นไปมาหาสู่กันส่วนหลายจะเป็นพี่น้องกันแหละที่ว่ามาอยู่แถวๆนี้กันเนาะแม่ ขอมกขอบใจหลายๆแม่เอ้ย สอนปลาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะน้อยๆนี่ พากันไปหาสอนปลาเนี่ยไปหากินนะหากินหาอยู่แล้วนี่เห็นบ่ไปแล้วพอ ไปประมาณซำนี้เนี่ยโอ้ ค่ำๆพุ่นแหละเข้ามาบ้านพี่น้องเนาะ อายุยังน้อยๆหนึ่งหูจักหาอยู่หากินได้เด้ นี่ก็คือ บ้านเพิ่นอีก อันนี้ก็คือ อีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องที่ว่าอยู่ในบ้านล้ายเนาะ โอ้ในจุดนี้นี่เฮือนซานเพิ่น อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องส่วนหลายนี่จะเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นหรือว่า ลูกหลานเพิ่นที่ว่าสร้างครอบครัวมาแล้วเพิ่นจะมาอยู่ในนี้แหละเนาะ อยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้อง